สวัสดีค่ะ พบกับสาวอีกแล้วนะคะ ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ กับช่องสาว Ford Promotion นะคะ วันนี้นะคะสาวมีรถ Next Gen Everest Sport นะคะ ตัวนี้เป็นแบบไม่มีแพ็คนะคะ ราคาซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ถ้าเป็นสีขาวมุกเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ เป็นสีเฉพาะนะคะ สีขาวมุกนะคะ แล้วก็สีเอ่อ ก็เพิ่มเป็นสีพิเศษนะคะ ตัวนี้เนาะก็เพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะมาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ เกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้มาพร้อมระบบความปลอดภัยที่ค่อนข้างจะครบครันพอสมควรเลยนะคะ ตัวนี้นะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ เป็นรุ่นยอดนิยมรุ่นฮอตฮิตเลยนะคะ ก็ว่าได้เลยนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ระบบ อี บี ดี การกระจายแรงดันน้ำมันเบรกนะคะ แล้วก็ป้องระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ อาร์ โอ เอ็ม ให้แล้วนะคะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เจ้าคันนี้นะคะที่ลูกค้ารอนะคะ ว่าแต่งแล้วนะคะหล่อขนาดไหนนะคะ ตัวนี้แต่งเป็นแบบออกสปอร์ตนะคะ เพราะว่ารุ่นสปอร์ตเนี่ยมันจะมีแต่งมาจากโรงงานบางส่วนแล้วนะคะ ตัวนี้เนาะสาวก็มาทำการเปลี่ยนนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะเป็น เอฟ โอ ดี ฟอนต์ตัวใหญ่นะคะ เป็นตัวนี้ลูกค้าเลือกแบบไม่มีไฟนะคะ ตรงนี้ลูกค้าเลือกได้ว่าจะแบบมีไฟหรือไม่มีไฟนะคะ ตัวนี้เนาะลูกค้าเลือกเป็นแบบ เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำด้านนะคะ แบบไม่มีไฟนะคะ ตัวนี้นะอ่าไม่ปกติจะมีไฟ ไฟสีสามจุดตรงนี้นะคะลูกค้าไม่เอาไฟนะคะ ตัวนี้ลูกค้า request เข้ามาได้เลยว่าชอบแบบแต่งสไตล์ไหนนะคะ ตัวนี้เนาะก็แต่งตามใจลูกค้านะคะ แล้วก็ตัวฝากระโปรงเนี่ยก็จะมีคำว่า เอเวอเรสต์นะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ เป็นรุ่นเดียวที่มีติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นสีกราไฟต์สีดำนะคะ ตัวนี้เนาะ อ่าแล้วก็ตัวไฟหน้าจะเป็นแบบรูป C-clamp นะคะ เป็นไฟวิ่งกลางวันแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นรูปตัว C นะคะ ตัวนี้นะ ไฟหน้าอ่าไฟหน้าก็จะเป็นลำแสงจะเป็น multi-reflector นะคะ ก็อ่าลำแสงจะกระจายนะคะ เวลาวิ่งตอนกลางคืนก็ค่อนข้างจะมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ตัวนี้เนาะ ส่วนตัวด้านหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะกะระยะนะคะมาให้แล้วนะคะ แล้วก็พร้อมไฟ แอล อี ดี นะคะ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี แล้วก็พร้อมครอบเป็นแบบสีดำเงานะคะ ตัวนี้ทุกอย่างรุ่นสปอร์ตนะคะ จะตัดกับสีดำเงาทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะอ่า ต่อมานะคะตัวนี้นะ ตัวคิ้วล้อเองปกติจะไม่คิ้วล้อมันจะเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้นะ แต่ตัวนี้สาวทำการ wrap นะคะ ตัวนี้ไม่ได้พ่นนะคะ ตัวนี้เป็นทำการ wrap wrap เป็นสีดำเงาให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ลูกค้า อ่าเนี่ยค่ะ ก็งานก็ค่อนข้างจะ เรียบร้อยนะคะ พรีเมียมมากเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวล้อเองแม็กยางนะคะ เป็นแม็กยางเดิมนะคะ เป็นยางขอบ ยี่สิบ นะคะ สองห้าห้า ห้า ห้า สองหกห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะตัวนี้นะก็จะเป็นยางแบบกู๊ดเยียนะคะตัวนี้แล้วก็ตัวแม็กเองเนี่ยคือพ่นดำเงามาจากโรงงานเลยนะคะตัวนี้นะ อ่าไม่ได้ทำการเปลี่ยนยางนะคะเป็นยางเดิมแม็กเดิมเลยนะคะตัวนี้ตัวเดิมก็ขับดีนะคะแล้วก็นุ่มนวลอยู่แล้วนะคะตัวนี้ลูกค้าอยากจะใช้ไปสักพักก่อนแล้วก็ค่อยเปลี่ยนยางก็ได้นะคะตัวนี้เนาะอ่าส่วนตัวแก้มข้างนะคะถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตเองก็จะเป็นอ่าขอบตัวแก้มข้างเองจะเขียนว่าเทอร์โบนะคะแล้วก็จะเป็นรูช่องระบายอากาศนะคะพร้อมนะคะเป็นสีดำเงานะคะเป็นแก้มข้างสีดำเงาตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำเงาเช่นกันนะคะพร้อมไฟ แอล อี ดี นะคะรุ่นสปอร์ตจะติดด้านข้างว่าสปอร์ตนะคะตัวนี้นะ นี่ค่ะรุ่นยอดนิยมฮอตฮิตมากนะคะในตอนนี้นะคะลูกค้าก็รอพอสมควรนะคะทีนี้ ก็เริ่มทยอยลงมากันแล้วนะคะลูกค้าก็ รอนิดนึงแต่ได้ของดีถูกใจนะคะตัวนี้เนาะส่วนตัวราวหลังคาเองนะคะสาวก็พ่นจากโรงงานเลยไม่ได้ทำการ wrap หรือพ่นใดๆทั้งสิ้นนะคะตัวนี้เนาะสาว wrap หลังคาครึ่งคันให้แค่นั้นเองนะคะตัวนี้นะ อ่าเนี่ยค่ะ wrap มาครึ่งคันจากด้านบนนี้นะคะมาถึงด้านด้านข้างตรงนี้เลยนะคะครึ่งคันนะคะตรงนี้เนาะอ่า มือจับนะคะมือจับก็จะเป็นพ่นสีดำเงาเช่นกันมาจากโรงงานนะคะพร้อมบันไดนะคะเดี๋ยวเรามาดู ภายในกันบ้างนะคะตัวนี้นะ นี่ค่ะ ภายในนะคะตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะสำหรับตัวรุ่นสปอร์ตเองนะคะปรับได้แปดทิศทางเช่นกันนะคะตัวนี้สูงต่ำนะคะเข้าออกแล้วก็มีเบาะที่หนุนหลังให้ด้วยนะคะตัวนี้พรม ห้าดี ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะคะเดินได้สีแดงนี่ค่ะ ลูกค้า refresh เข้ามาอยากได้แบบออกแนวสปอร์ตนิดนึงนะคะตัดแดงนิดนึงภายในจะเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะลูกค้าก็ดูแลง่ายนะคะตัวนี้ลูกค้าเลือกได้ว่าชอบแบบสีอะไรนะคะตัวนี้นะแล้วก็พวงมาลัยจะเป็นไฟฟ้านะคะแล้วก็ตัวเกียร์ตัวนี้จะเป็น ออโต้หก speed นะคะสามารถ บวกลบตรงหัวเกียร์ได้นะคะแล้วก็หัวตัวตัวเบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะคะตัวนี้นะนี่ นะคะพร้อมระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะแล้วก็ระบบลงทางชันให้นะคะตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวหน้าจอเองนะคะเป็นหน้าจอนะคะเป็น หน้าจอทัชสกรีนสิบนิ้วนะคะ Sync โฟร์ เอ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะแล้วก็สาวเพิ่มกล้องบันทึกหน้าหลังให้ด้วยนะคะตรงนี้นะแล้วก็ตัวเอ่อ Wireless Charge นะคะเราก็มีมาให้นะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะตัวนี้นะ อ่า นะคะแล้วก็ลูกค้าสามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ด้วยนะคะ โดยสั่งสตาร์ทรถนะคะล็อกรถเปิดแอร์นะคะแล้วก็ หาศูนย์บริการนะคะนัดนัดหมายเข้าศูนย์บริการนะคะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะก็เป็น F F F D D จาก Ford นะคะ ตรงนี้เนาะ อ่าด้านหลังกันบ้างนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็กว้างขวางนะคะ นั่งได้เจ็ดที่นั่งนะคะ แล้วก็แอร์แยกซ้ายขวานะคะ แล้วก็เรามีพัดลมแอร์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ด้านหลังลูกค้าสามารถปรับพัดลมแอร์แล้วก็จะมีช่องเสียบ นะคะ ไฟให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ เผื่อลูกค้ามีคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ จะต้องใช้งานก็สามารถเสียบ ตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะถือว่าตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะคะ ซึ่ง ทำไมรถ Ford Everest นะคะ ตรงนี้ก็คือรุ่นสปอร์ตเองก็เป็นรุ่นยอดนิยมยอดฮอตฮิตมากนะคะ บอกตอนนี้ ทีนี้ลูกค้าทุกท่านนะคะที่ชอบเพราะว่าฟังก์ชันนะคะ แล้วก็การใช้งานคือใช้งานได้จริง แล้วก็ราคานะคะไม่ได้ไม่ได้สูงจนเกินไปนะคะ ตัวนี้เนาะส่วนไฟท้ายเองนะคะ เป็นไฟท้ายเป็นแบบอ่า signature นะคะเนี่ยทอดยาวมารับกับตัว คำว่าเอเวอเรสต์ตัวถ้าเป็นตัวสปอร์ตเองนะคะ ตัวนี้เนาะก็จะตัวคำว่าเอเวอเรสต์เนี่ยมันจะเป็นสีออกกราไฟนะคะ ตัวนี้เนาะไม่ได้เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีพร้อมพร้อมกล้อง กล้องมองด้านหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะเนี่ยค่ะ แล้วก็พร้อมเซ็นเซอร์ถอยจอดให้นะคะ ตัวนี้ฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายแฮนด์ฟรีนะคะ ก็สามารถเตะเปิดได้เลยนะคะ ตัวนี้โดยที่เราพกกุญแจไว้กับตัวนะคะ ตัวนี้เนาะรุ่นสปอร์ตก็จะมีคำว่าสปอร์ตอยู่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เนาะก็ดูเท่เท่มากๆเลย นี่มาดูภายในกันบ้างนะคะ อ่าภายในตัวนี้เองเนี่ยตัวกระจังหน้าที่สาวถอดสาวก็จะคืนให้ลูกกับลูกค้านะคะเผื่อลูกค้าเบื่อก็ลูกค้าก็สามารถกลับมาใช้งานของเก่าได้เลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อ่าไม่ได้เจาะนะคะ ตัวนี้ก็คือเราแค่ถอดเปลี่ยนเฉยๆนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวตัวนี้สาวแถม ตัวผ้าคลุมรถให้ด้วย แล้วก็ถาดท้ายให้ด้วยเผื่อลูกค้าไปตลาดซื้อของแบบเปียกมาหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถตัวนี้ใช้รองอีกชั้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้เนาะและส่วนตัวเนี่ยค่ะพรม ห้าดี ปูให้ถึงด้านหลังเลย ตัวนี้เราก็จะยางอะไหล่นะคะ ก็จะยึดจากด้านในนะคะ ตัวนี้ก็คือป้องกันการโจรกรรมนะคะ แล้วก็ตัวนี้เองเนี่ยเราก็จะมีแม่แรงนะคะ แล้วก็อุปกรณ์การช่างต่างๆเนี่ยค่ะ เก็บไว้ด้านหลังนะคะ มิดชิดสวยงามนะคะ ซึ่งทำให้ ตรงนี้ไม่เสียพื้นที่ด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะอ่า นะคะ พร้อมส่งมอบไปกับลูกค้าแล้ววันนี้นะคะ ตัวนี้ลูกค้า นัดรับวันนี้นะคะ ช่วงบ่ายนะคะ ตัวนี้ก็เลยเอามารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันก่อนนะคะ ตัวนี้นะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่มองหารถ เอส ยู วี นะคะ ปีใหม่แล้วนะคะ ก็เผื่อจะได้ตัวนี้ไปใช้งานนะคะ รับรองได้ว่าหนึ่งสมรรถนะค่อนข้างจะดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าช่วงล่างตัวนี้เราเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะคะ พร้อมคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะก็ลูกค้าก็นั่งนิ่มเงียบสบายนะคะ ตัวนี้นะบอกได้เลย อ่าดูรอบๆคันกันค่ะ ตัวฟิล์มตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ รอบคันหกสิบรอบคันเลย ก็คือจะดูไม่มืดมากนะคะ แต่ว่าเป็นฟิล์มเซรามิกนั่งข้างในก็เย็นสบายตานะคะ ตรงนี้เนาะ อ่า เนี่ยค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่มองหารถอยู่นะคะ ถ้าสนใจยังไงก็โทรหาสาวได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หรือ add ไลน์ดีตามเบอร์ด้านล่างค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe สาวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เราไม่เกี่ยวกัน คนละคันไหนรุ่นอะไรเนี่ย
เสียงดัง ก็ถ่ายอยู่
อ้าวเหรอ